ทุกคนสลามใส โอ
ปาปาภามาแล้วค่ะ
้ สวัสดีค่ะปอผานะคะค่ะช่วงปอผาขี้อวดอะ หายไปนานเลยนะคะช่วงนี้นะพี่ผาก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรค่ะแต่ตอนนี้นะนี่เราไปเจอนะสลามแกสลามแบบใหม่ล่าสุดนะปอผาก็เลยจะมาขี้อวดในคลิปนี้นะมีทั้งหมด4 อันเลยคล้ายๆสลามอเมริกานะคะอันนี้พี่พาซื้อมาจากร้าน seyashop.com ค่ะทุกคนได้มา4 อันเลยเห็นไหมเราจะมาลองดูว่าสลามเมืองนอกเขาว่ามันจะเวอร์วังกว่าของไทยยังไงและมีแบบรูปแบบไหนบ้างนะคะเป็นสลาม putty นะคะซึ่งมันจะอยู่ได้นานจะไม่มีวันละลายค่ะมันจะเป็นแบบว่าเทคโนโลยีของวิทยาศาสตร์อะไรอย่างงี้ป้าพาก็อยากดูแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างทั้งหมด4 แบบเลยนะคะ4 สไตล์เลยถ้าใครอยากดูก็กดไลค์ป้าพาคนละ1ไลค์แล้วตามมาดูกันเลย ค่ะมาดูกันค่ะน้องๆมีทั้งหมด4 รสชาติเลยนะคะแซ่บอร่อยอย่างแน่นอนนะรสชาติแรกที่เราจะเปิดนะนั่นก็คือยูนิคอร์นนั่นเองนะคะนี่เขาเขียนว่า unicorn pop ตรงนี้นะนี่ป่ะยูนิคอร์น ตรงนี้นะมันก็อาจจะเป็นสีหลากหลายแบบนี้นะหลายๆอันนะอยากรู้มากเลยเนื้อสลามจะเป็นยังไงอันแรกต้อง work กับเขาแน่นอน นี่โอ้ เขาเป็นนั้นของใครของมันแบบนี้ มันก็เลยจะทำให้เป็นยูนิคอร์นได้นั่นเองนะคะเป็นถุงใครถุงมัน ดู ขอดูเนื้อสลามก่อน โหมันเหมือนเทียนไขเลยอู้ ยืด ว้าวสุดยอดเลย เฮ้ยยืด work มากกลิ่นเป็นยังไงเดี๋ยวดมกลิ่นก่อน กลิ่นก็แบบว่าเป็นกาวๆค่ะไม่ได้เป็นกลิ่นแบบพุดดิ้งหรืออะไรมาเรามาแกะ ทั้งหมด3 สี เฮ้ยแกมัน work มาก มีหลากหลายสีสันในนี้ไงนี่ว้าย ดูอันนี้สีนี้โอ้ ดูดิเห็นไหมมันไม่มีวันละลายค่ะน้องๆนี่ แผ่บางได้ด้วยแต่ว่ามันไม่จิ้มฟินแต่มันยืดได้เห็นไหมยืดยืด นี่ผ่านไปแล้ว2 สีอีกอันหนึ่ง feel เขาจะคล้ายๆดินเบาค่ะทุกคนดู แต่ว่ามันยืดมากเลยนะมัน work สุดๆเลยอ่ะถ้าใครเล่นสลามแล้วติดมือนะแนะนำเลยควรจะเล่นสลามแบบนี้ค่ะมันจะทำให้ไม่ติดมือค่ะเห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนเป็นปั้นๆเล่นนะซึ่งมัน work มากพี่พาคิดว่าสำหรับคนที่แบบมือใหม่หัดเล่นสลามแล้วก็แพ้สารอันตรายก็สามารถเล่นอันนี้ได้นะดู แต่ว่าเล่นเสร็จก็ต้องล้างมือก่อนกินอะไรเนาะมาเดี๋ยวเราจะมาเอาทั้ง3 สีรวมกันเลยนะคะแปะ แล้วเขาก็เอาปนกันแบบนี้ค่ะ ดึงยืดเห็นไหม ยืด ยืด เป็น3 สีปนกันค่ะทุกคนกล่องไหม work อะแผ่บางค่ะแผ่บาง นี่ดู โอ้ เป็นแผ่บางเลยดูโอ้ย work work มากค่ะทุกคนยืดอันนี้คือเป็นเนื้อนี้เพราะฉะนั้นทั้ง4อันจะเป็นเนื้อคล้ายๆกันหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นที่สีนะคะดูสีเริ่มเปลี่ยนแล้วไปเริ่มเป็นสีม่วงๆค่ะ ยืด เราจะปนกันเลยค่ะ ให้ทั้ง3อันเข้ากัน เฮ้ยน่ารักดีอ่ะนี่แต่ว่ามันก็ออกแรงเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ออกแรงจะมาดูอันต่อไปเลยอันต่อไปที่ปาพาอยากจับก็คือเป็นเนื้อคล้ายๆ glitter ค่ะ เป็นเนื้อใสค่ะอันนี้อยากเห็นมากว่าเนื้อข้างในจะเป็นยังไงค่ะ โอ้ สลามใสเล่นแล้วไม่ขุ่นหรอจริงดิ สลามใสกากเพชร เล่นแล้วจะขุ่นไหมทุกคนมารอลุ้นกันเห็นไหมคือเราแบบแกะตามใจฉันเลยจ้า อยากแกะสีไหนเจ๊ก็แกะนะ เหมือนแบะแซเลยอะ นี่ทุกคนสลามใส โอ้ สุดยอดไปเลยถ้าเราเล่นแล้วเขาไม่หายใสนะพี่พาคิดว่าอันนี้ work อันนี้ work เพราะว่าสลามของเราอ่ะไม่มีวันที่จะใสค่ะพอเราเล่นปุ๊บมันก็กลับไปขุ่นนี่แล้วเราปนกันเลยดูดิ อ๋อนี่ไงเขาบอกดึงแล้วมันจะเป็นเยลลี่เจลลี่แบบนี้นี่ แต่มันใสมากขยำขยำให้มันหายใสสิ ขยำขยำ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอเจ๊พาโอ้นี่ไงเนื้อมันไม่เหมือนเนื้อเมื่อกี้มันก็แค่คล้ายๆแต่มันดูขาดขาดเนี่ยดูดิมันดูขาดขาด นี่คือความใสของสลามนะแบบก๊อปของจริงมาเลยถ้าสลามใสจริงๆแล้วอ่ะมันจะดึงแล้วขาดแบบนี้แหละถูกต้องแล้วเพราะมันไม่ใช่สลามขุ่นเห็นปะ ดึงเป็นอย่างนี้นี่เขาก็ค่อยๆเริ่มขุ่นลงนะไม่ใสเหมือนตอนแรกเหมือนเราโดนแบบเนี้ยแล้วถ้าเราเอาไว้ในกระปุกแล้วเขาจะกลับไปใสใช่ไหมหรือเปล่า <laughs> ดูอันนี้เป็นสลามใส สวย ชอบมากเลยค่ะมาเรามาดูกระปุกต่อไปกันเลย นี่อันต่อไปนะคะเป็น Magic Mix ค่ะเท่ากับเขาจะมี2สีในนี้ถูกไหม แกะ แกะแกะแกะ เปิดออกมาเห็นไหมมี2สี แล้วเขาก็จะปนกันใช่ไหมอ๋อเป็นมุกเป็นสีมุกมุกจ้า ว่าเป็นเมจิกยังไง นี่ เป็นสีเขียวมุกนี่เธอเป็นมุกมุกค่ะโอ้เป็นแบบเนื้อด้านๆมุกมุกสวย เหมือนเขียวมรกตยังไงบอกไม่ถูกนี่มันจะเด้งได้ไหมสมมติเอามาทำอย่างนี้มันน่าจะเป็นลูกเด้งได้เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ เด้งไปนู่นเลยจ้ะเก็บให้หน่อยค่ะ ไปนะคะ สีน้ำเงินก็สวยแก ส่วนมากเราจะทำสลามเป็นสีฟ้าค่ะสีน้ำเงินออริจิอย่างนี้เราไม่ค่อยได้ทำเห็นไหมมันสวยมากมันเงา มาดูเป็นแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะเหมือนรถยนต์อะเหมือน สีเคลือบรถยนต์อะเงาสวยดูแพงดูแพงมากค่ะดูแพง โอ้สวย สวยมากเพราะฉะนั้นเราจะเอาทั้งสองอันรวมกันปั้นดินน้ำมันนะเนี่ย ดึงยืดก่อนดึงยืดแล้วก็เอาทั้งสองอันมาบิดใส่กันค่ะทุกคนนี่ นี่สวย ดูโอ้ค่ะเห็นไหมเหมือนตามรูปเลยเห็นไหม หมุนหมุนหมุนแล้วเราก็ดึงค่ะดึงดึงดึงแล้วเก็บเข้าไปในกระปุกแบบนี้ดีกว่านี่เหมือนงูเลย ขอสลามที่มีงูออกมาตืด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 คือจะมีงูทุกคลิปไม่ได้พี่พา มีงูก็เข้าใจแต่จะมีทุกคลิปไม่ได้เนี่ยใส่เข้าไปแล้วเก็บไว้อย่างนี้เลยจ้าเป็นไงwork work อันสุดท้ายกันแล้วค่ะอันนี้คือเซอร์ไพรส์สุดก็คือเขาสามารถเปลี่ยนสีได้เป็นแบบไหนไม่เคยเล่นแบบนี้ต้องมาลองดูเขาเหมาะสำหรับเด็ก4 ขวบขึ้นไปนะจ๊ะซึ่งเราอายุเยอะกันแล้วใช่ไหม ไหนลองคอมเมนต์สิว่าใครอายุเยอะสุดในนี้แล้วยังดูสลามอยู่ นี่เป็นสีเดียวค่ะสีม่วง เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าเขาจะเปลี่ยนสีแบบไหนหรอ ดูจับเลยเห็นไหม เป็นยังไงอะสีมันจะเปลี่ยนเหรออ๋อนี่เป็นม่วงแล้วก็เป็นสีชมพูค่ะ สีเปลี่ยนจริงๆด้วยเดี๋ยวเราวางก่อนเป็นอุณหภูมิหรือเปล่าหรือว่าเวลาเราเอามือแปะแปะเขาก็จะเปลี่ยนสี ดูอันนี้เป็นสีม่วงนะ ค่ะเขาจะเอามือลองแปะแบบนี้ค่ะแล้วจะเปลี่ยนสีดูสิไหนอะ <laughs> ต้องแบบมือร้อนมือเย็นแบบนี้หรือเปล่าไหนลองดูในนี้สิเนี่ยเขาบอกว่าแปะลงไปแล้วมันจะเปลี่ยนอะเหมือนเขาเลยแปะ นี่มันกีบหมูหรือมือเลยพี่พาอ๋อนี่ไงเปลี่ยนสีเป็นสีโต๊ะนั่นเอง <laughs> นี่เหมือนสตาฟได้เลยนะก็ work อะต่อให้ไม่เปลี่ยนสีหรือว่ายังไงก็เล่นมันมากเลยดิสวยยืดอันนี้เหมือนอันแรกค่ะเนื้อยืดยืดเหมือนกันนี่เหมือนหมากฝรั่งเลยก็แนะนำนะถ้าใครอยากจะไปซื้อตามนะสามารถหาซื้อได้ที่ร้าน seyashop.com นะคะเขาขายแต่ในอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเนาะเป็นร้านค้าออนไลน์ค่ะก็สามารถไปสั่งซื้อได้เนาะก็สนุกมากเลยวันนี้นะเราได้รีวิวสลามทั้งหมด4แบบแบบยูนิคอร์นนะคะแบบใสกากเพชรแบบ3สีค่ะ แล้วก็แบบ mix ค่ะ mix สีนะคะก็รอดูอีกนะคะช่วงหน้าป้าพาอะไรมาขี้อวดอีกนะอันนี้ก็ลองซื้อมาดูเนาะว่า เล่นแล้วจะเป็นยังไงจะเหมือนสลามบ้านเราหรือเปล่านะคะเรียบร้อยแล้วรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ